สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เอฟ ซี เช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับ ทางช่องดูดีๆมีเฮ Channel วันนี้ผมก็มาสรุปสามตัวบนให้นะครับผมก็ ก็น้อยหางนะครับ น้อยหาง แต่ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องมีตัวเกิดก่อนนะครับ ต้องมีตัวเกิดก่อนค่อยมาจับเอานะครับผม มีตัวเกิดตัวเด่นก่อนนะครับผม ก่อนที่จะไปดูข้อมูลต่างๆ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผม คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิด ก่อนนำข้อมูลไปใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูตรก็คือสูตรเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้ เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่ หนึ่ง เดือนสอง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกๆข้อมูลทุกๆสูตรที่ผมนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ผมเองก็ไม่ทราบได้ว่าหวยจะออกอะไรสูตรจะเดินต่อได้หรือไม่อันนี้ไม่มีใครทราบได้จริงๆ ก็เตือนกันทุกคลิปนะครับผมสูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันให้เข้าใจตามนี้นะครับ ครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นเลขดับสามตัวบนนะครับดับสามตัวบนไปกลับนะครับผมก็ตามนี้นะครับผม เลขก็แจ่มแจ๋วอยู่นะครับผมสำหรับหางนี้ก็จะเป็น สามสามห้านะครับผมสามสามห้า อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับผมหนึ่งเจ็ดเจ็ด เอ่ออันนี้ก็ ดับสามตัวบนเหมือนกันนะครับผม เพื่อนๆก็แคปหน้าจอไว้นะครับผมอันนี้ก็เป็นดับสามตัวบนไปกลับนะครับผม ก็รวมๆแล้วถ้าไปกลับหกประตูนะครับก็จะได้อยู่สองร้อยแปดสิบสองหางนะครับผมถ้าไปกลับหกประตูนะครับผม รวมๆแล้วก็สองร้อย แปดสิบสองหางนะครับอันนี้ไม่รวมกับอันนี้นะครับผมอันนี้ต่างหากนะครับผม อันนี้เป็นเลขสรุปสองตัวบนนะครับ คลิปก่อนหน้ามันเยอะนะครับมันเยอะไปผมก็เลยมาตัดให้อีกนะครับผมก็จะเหลือประมาณนี้นะครับผม ก็อย่าลืมกลับตัวด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับตัวด้วยชอบหางไหนก็จัดหางนั้นนะครับผม ก่อนจะเลือกซื้อหาสลากกินแบ่งนะครับผม ก็ให้ดูตามนี้นะครับสำหรับสองตัวนะครับผมสองตัว สำหรับสามตัวสองตัวล่างนั้นลงให้แล้วนะครับคลิปก่อนลงให้แล้วนะครับผม อันนี้เป็นเลขชุดสรุป ก็ยังไม่ได้สรุปนะครับก็ชุดเต็มนั่นเองนะครับผมสามตัวบนนะครับผมสำหรับศูนย์หนึ่งหกนี้ชอบส่วนตัวนะครับแล้วก็ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์สองหกนะครับผม ที่ติดเลขศูนย์นะครับผมชอบอยู่สามหางนี้นะครับผมศูนย์หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งเจ็ด ศูนย์สองหกนะครับผมที่มีติดเลขเลขศูนย์นะครับผม แต่เพื่อนๆคิดว่าศูนย์มาบนจริงก็ ชุดนี้เลยนะครับทั้งชุดนะครับผม ชอบหางไหนก็จัดหางนั้นนะครับผมส่วนตัวแล้วคิดว่าศูนย์ สาม ห้า ห้า สาม ศูนย์อะไรนี้ดับนะครับผมติดดับนะครับผมสำหรับหางนี้ ถ้าคิดว่าหนึ่งมาจริงนะครับที่คิดว่าหนึ่งมาบนจริงนะครับผมก็จัดตามนี้เลยนะครับผม ชอบส่วนตัวก็จะเป็นหนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง หก เจ็ดนะครับผม อันนี้เป็นเลขที่ผมชอบส่วนตัวนะครับผม ชุดเต็มนะครับอันนี้ชุดเต็มยังไม่ได้ตัด ดับตัดอะไรให้นะครับผมจริงๆก็ตัดมามั่งแล้วนะครับถ้าไม่ตัดเยอะกว่านี้อีกนะครับผม ถ้าคิดว่าสองมาบนจริงนะครับคิดว่าสอง สาม สี่ ห้ามาบนจริงนะครับก็ตามนี้นะครับผมชอบส่วนตัวนะครับผมสอง สาม แปด สอง สาม เก้า สาม ห้า เก้า สาม สี่ ห้า สาม แปด เก้านะครับอันนี้เป็นเลขชอบส่วนตัวของผมนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ใกล้หวยจะออกเต็มทีแล้วนะครับผมก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเฮงๆรวยๆยกห้องยกกลุ่มกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม